เลี่ยนการดูแลรูปร่างของคุณที่เป็นเรื่องง่ายด้วยโอเวอร์ลีแอนซี L e N C. กาแฟปรุงสำเร็จชนิดผงอย่างดีคัาสาราสุดยอดวัตถุดิบจากธรรมชาติแท้ร้อยเปอร์เซนต์อุดมไปด้วยครีมสกัดจากมะพร้าวเป็นครีมที่มีไขมันต่ำจากธรรมชาติช่วยควบคุมน้ำหนักลดการสะสมของไขมันในร่างกายอินนูลินเป็นเส้นใยอาหารที่ได้จากชิคโคลี่รูทจากประเทศเนเธอแลนด์ช่วยทำให้คุณอิ่มนานดูซับและขับสารพิษอีกทั้งยังช่วยในการย่อย แอลคาเนทีนกรดอะมิโนโจำเป็นนำเข้าจากประเทศสวิสเซอร์แลนด์มีความบริสุทธิ์สูงช่วยลดปริมาณไขมันสะสมในร่างกายทำให้ร่างกายเกิดการเผาผลาญเพื่อรูปร่างสวยเพรียวไขโอนิยู o ่เทียมบล็อกสุดยอดแห่งนวัตกรรมดักไขมันจากประเทศเดืยเยี่ยมสามารถดักจับไขมันได้มากกว่าน้ำหนักตัวเองถึง800เท่าอีกทั้งยังสามารถช่วยควบคุมระดับคอเลสเตอรอลสารสกัดจากกระบองเพชรช่วยสลายไขมันสะสมเร่งการเผาผลาญน้ำตาลฟาซิโอลาเมน หรือสารสกัดจากถั่วขาวจากประเทศอินเดียมีส่วนช่วยในการยับยัง้งการย่อยของคาร์โบไฮเดรตป้องกันไม่ให้เกิดอาการหิวบ่อยสารสกัดจากเมล็ดกาแฟไม่คั่วมีคุณสมบัติในการลดน้ำหนักและไขมันสะสมในร่างกายเพิ่มประสิทธิภาพการยับยั้งและชะลอการดูดซึมไขมันรวมทั้งช่วยยับยั้งการย่อยและการสังเคราะห์น้ำตาลในร่างกายโครเมียมพิโคลินตช่วยเร่งการเผาผลาญน้ำตาลและไขมันในร่างกายเพิ่มมวลกล้ามเนื้อ ป้องกันการเกิดภาวะอ่อนล้าหมดเรี่ยวแรงอย่างเฉียบพลันอินโนซิตอลเป็นสารอาหารที่นำเข้ามาจากประเทศญี่ปุ่นซึ่งสก,กัดมาจากรำข้าวมีใย,ยอาหารสูงช่วยเร่งกระบวนการเผาผลาญของน้ำตาลและไขมันในร่างกายร,รับประทานเป็นประจำจะทำให้คุณมีรูปร่างที่ดีและกระชับทุกสัสดส่วนรสชาติกลมกล่อมกลิ่นหอมละมุนทานงาน่ายผู้ที่ทานเจและมังสวิรัติทานได้อย่างวางใจรูปร่างสวยเพรียวหุ่นกระชับอิ่มนานรสชาติกลมกล่อม Tom, Oh, đi ăn xin.